ผมไม่ได้ยกยออาหารเสริมตัวนี้นะแต่กับที่ตัวใช้กับไม่ใช้จะแตกต่าง
ครับ อืม
ปีนี้มันแรงนะครับก็ยอมรับว่ามันแรงแต่ผมคิดว่าไร่ละสี่ตันผมไม่ขาดนะเกษตรกรบางเจ้าเนี่ยไปเอากู้หนี้ยืมสินเข้ามาทำก่อน
ครับ ครับ
แต่มาเจอปัญหาตัวที่ว่ามันแรงเราไม่ได้ว่าโจมตีพวกสารเคมีเขานะ
ครับ
เปรียบเทียบกับเขามีต้นทุนสูงกับผมต้นทุนไม่สูง
อืม
แต่ผมอยู่ได้เขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าผมใช้อาหารเสริมตัวเนี้ยผมก็อยู่ได้นาน
ครับ อืม ครับ
แล้วพืชผลผลิตของผมมันก็โต
อืม
ทันใจแป้งก็ดี
ครับ
ตอนนี้แป้งผมยี่สิบแปดนะลองดูได้
แถวนี้พี่เบิ้มเขาบอกว่าดินแน่นจะตายอ่ะ
เอ่อแต่เมื่อก่อนแน่นแต่ผมใช้ตัวนี้มาดินไม่แน่นปรับสภาพดินให้ดินฟูดินร่วนได้
นะ โรคแมลงเป็นไงนะครับ
ไม่มีฮะ
วันนี้เนี่ยต้องการอะไรอีกไหมชีวิต
ไม่ต้องการแล้วฮะแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ
วันนี้สมมุติว่ามีคนอื่นผ่านไปมาบอกพี่เบิ้มเอาผลิตภัณฑ์อื่นๆมาใช้อีกไหม ฉันมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาอีกตัวนึงเนี่ยจะเอาไหม
ผมบอกไม่เอาครับแค่เพียวตัวเดียวก็เอาอยู่ครับ